คลิปนี้เป็นการรวมมีมของเราไว้ด้วยกันจาก อี พี ที่สิบ ถึง อี พี ที่สิบสอง ขอให้สนุกกับคลิปด้วยครับ
ไอพี่พี่มึงเอาคลิปเก่ามาเลยนะพี่
ก็มันเป็นคลิปรวมมิตรไง ผมเข้าห้องน้ำในค่ายรอดอ เพื่อนถาม
ไปขี้มาเป็นไงบ้างเพื่อน
ความรู้สึกของผมคุณไม่เข้าใจผมหรอกว่าผมไปเจออะไรมาบ้างใครก็ไม่รู้ว่ากับดักไว้ในห้องน้ำเพียบเลย
ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
ชิงไหพบเสือดาวหิมะสัตว์หายากมานั่งบนท้องถนนสิ่งที่ผมคิดไหนล่ะนักรบมังกรของเจ้า
โอ้ไม่นะไตลุงมานั่งรอนักรบมังกรแถวนี้ทำไมเนี่ย
ในโลกคู่ขนานที่มนุษย์ไม่ทิ้งขยะลงทะเลคนที่ติดเกาะ
แล้วกูจะเอาอะไรกลับบ้าน
เอาที่จริงแล้วนะครับขยะในท้องทะเลมันก็มีประโยชน์และโทษของมันนะครับยกตัวอย่างคนที่ติดเกาะก็สามารถนำขวดน้ำในท้องทะเลมาต่อเป็นแพแล้วพายกลับบ้านได้นะครับสิ่งที่ทุกคนต้องเคยทำตอนเด็ก <laughs> กล่องนมโรงเรียนแบบนี้มันเป็นอะไรที่แกะเพลินแกะง่ายมากเลยนะครับใครเคยทำบ้างนะครับคอมเมนต์ทีนะพ่อบอกลูกเน็ตกลับมาใช้ได้แล้วนะลูกผมที่กำลังเล่นเกมไดโนเสาร์บนคอมอยู่ ไม่สถิติหนึ่งล้านของกูมันกำลังจะหายไปทางเข้าหน้าหมู่บ้านผมยุคลุงตู่
กูว่าชาวบ้านขุดเอาถนนไปขายแล้วมั้งนี่มันเหมือนถนนในแอฟริกาชัดๆโอ้ว้าวแตงโมนี่มันสวยจริงๆเลยยำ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 
บวมครับไม่ได้โมเพราะว่าผมอ้วนแม่ใหญ่ครับ
ว่าไงลูก
อย่าเรียกสินสอดแพงได้ไหมครับ
เอ้าทำไมล่ะลูก
แม่ได้เงินผมไปผมก็เลี้ยงมันเหมือนเดิมอะแม่เงินเดือนผมมันก็เอาของผมไปหมดเลยไม่เหลือสักบาท
แม่ขอโทษนะลูก
ไม่เป็นไรครับแม่ผมก็รู้ว่าแม่เคยทำเหมือนกัน
นี่คือแมวสติ๊กเกอร์และนี่คือแมวในชีวิตจริง
บวมครับไม่ได้โมนี่คือไอเทมตัดเลือดนี่คือไอเทมตัดเพื่อนและนี่ก็คือไอเทมตัดใจ
คือเรามีคนที่ชอบอยู่แล้วอะ <laughs> เป็นได้แค่เพื่อนอีกแล้วกู
เมื่อคุณเล่นเกมไม่เก่งเล่นเกมฝึกเล่นดีๆไม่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 เล่นไม่เป็นโทษเกมกระจอก
ใช่ใช่ใช่เกมมันกระจอกกูเลยเล่นไม่เก่งไง
สองพันยี่สิบ สาวสาวสาวบ้านตั้งชานมไข่มุกบนหน้าอกได้ปีหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ <laughs> กระจอกว่ะกูตั้งถ้วยน้ำชาได้ตั้งสองถ้วยทำได้แค่นั้นยังมาโม้เลย
เอ ไอ จะทำให้คุณร้าวฉานวันนี้นะคะจะมาถ่ายรูปกาแฟค่ะอาแชะเรามาดูกันสิว่า เอ ไอ มันจะทำให้เราน่ารักได้ขนาดไหน ว่าจะฟากผัวกูเป็นเกย์
ผมตอนเด็กที่ซื้อขนมเพื่อจะเอาของเล่นแค่อย่างเดียว
ฉันไม่ต้องการนายอีกต่อไปแล้วล่ะ
<laughs> ขนมอร่อยหรือไม่ไม่รู้แต่กูจะเอาของเล่นของเล่นที่มันออกมามันเฟี้ยวทุกอันเลยนะครับทั้งการ์ดเกมทั้งเบเบดหนังสติ๊กของเล่นแหวนเกมการ์ดอะไรเงี้ยคือมันผลิตของเล่นได้เฟี้ยวมากเลยนะแบรนด์เนี้ยแท็กซี่แห่งหนึ่งในจีน
โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย
นี่ว่าแท็กซี่หรือเซเว่นเคลื่อนที่กันวะเนี่ย
เอาเลยครับหยิบได้ฟรีเลยครับอย่าลืมอ่านวันหมดอายุด้วยนะเผื่อหยิบผิดอันกินผิดอันไปขี้แตกเลยนะครับ
เฮ้ยเบื่อจังเลยอ่ะโอ้โหสาว
อุ้ยนั่นอะไรอ่ะโอ้ยแมวเหมียวน่ารัก
เล่นได้เลยครับเล่นได้เลยเออนั่นแหละเล่นกับมันเลยนั่นแหละเล่นกับมันเลย
เฮ้ยน่ารักจังเลยโอเคไปแล้วนะ
โอเคครับผม
<laughs> ได้จับนมฟรี
ใครไม่รู้เวลาทำตัวประหลาดประหลาดช่วยคลายเครียดได้นะสิ่งที่ผมทำ
กูแต่งตัวเป็นเซลล์มาเกี่ยวข้าวไม่หาขี้แตกขี้แตนก็ให้มันรู้ไป
โอ้โอ้ผิดกฎหมายนะครับใช้แรงงานเอเลี่ยน
ชิบหายแล้ว
ห้องน้ำคนรวย
อือขนาดโถขี้ยังเป็นทองเลย
ห้องน้ำสำหรับดาร์คเวเดอร์
เวลามันนั่งขี้มันจะมีเสียงแบบนี้เปล่าวะ
วัวหยอกวัวคนที่เชื่อเรื่องลี้ลับอ่ะฮะก็ปกติดีนี่คนที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ
อืม
มันเริ่มมีความคิดขึ้นมานิดนึงคนที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับและลบหลู่สิ่งลี้ลับเฮ้ยกูนี่มันโคตรเทพเลยคนที่เชื่อเรื่องลี้ลับและลบหลู่สิ่งลี้ลับโอ้กูนี่มันอัจฉริยะคนที่เรียนสายวิทย์แต่เชื่อเรื่องลี้ลับกูคือพระเจ้าถึงแม้กูจะรู้ว่ามันไม่มีจริงแต่กูก็ยังเชื่อ
เอ้ยใครเอาแว่นตาของแม่ไปวะแล้วที่อยู่บนหัวแม่ครับอ๋อแม่ลืมเอง
ตู่ข้าวเหนียวห่อ
นี่ลุงตู่เขาเปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอเนี่ยเปลี่ยนอาชีพได้ก็ดีเป็นอาชีพนั้นประเทศยังไม่เจริญเลยให้ใครเคาะประตูบ้านกูวะ
นี่คือความจริงตอนที่ผมไปโรงพยาบาลรอครึ่งชั่วโมงตรวจห้านาที
ใช่มันจริงแบบสุดๆเลยแหละมันต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐด้วยนะมันถึงจะจริงแบบสุดๆกูไอแทบเป็นแทบตายให้ยาพารากูมากินห้าเม็ดแล้วก็คิดเงินกูไปสามร้อยทำเพื่ออะไร
คุณย่าถาม
ย่าอยากเจอแฟนของหลานจังเลยอะ
ความรู้สึกของผมผมก็อยากเจอมันเหมือนกันครับย่าผมไม่รู้ว่ามันไปหลบอยู่ที่ไหนตอนนี้มันอาจจะไปอยู่กับผู้บ่าวสำน้อยก็เป็นได้
บทการนั่งกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะตอนเที่ยงคืนส้มตำสุดแซ่บเสิร์ฟพร้อมความสยองสุดหลอน
ตั้งแต่ปลาหมึกยักษ์ละเสียงชายคนนี้จะตามหลอกหลอนเราไปทุกที่กูซื้อรถมาใหม่เพื่อนรถกูมันโยกแดนได้ด้วยนะเพื่อน
ว่ามึงรีบเอารถไปเข้าศูนย์เถอะมันอาจจะโยกไปโยกมาล้อมึงอาจจะอยู่บนถนนส่วนตัวมึงอาจจะอยู่ตรงพุ่มไม้ก็ได้คนอิตาลีไม่ถูกใจซิ่งนี่พิซซ่าหน้าหอยปูชีสพร้อมด้วยซอสมะเขือเทศสี่ซอง
กูเป็นคนอิตาลีกูกำหมัดแล้วเนี่ยกูกำหมัดแข็งๆแล้วนะเนี่ย
แม่กำลังไปหยิบไม้แขวนเสื้อเฮ้ยน่าจะไปตากผ้านะเนี่ยแล้วแม่กำลังเดินมาหาคุณ ชิบหายแล้วกูวัยรุ่นสิบเก้า
เฮ้ยพวกกูเร็วกว่าเว้ยมึงอยากแข่งไหมล่ะมึงก็มาดิกูวัยรุ่นกำลังสร้างเลยนุ้ย
วัยรุ่นอาหรับ
แรงไม่แรงมันไม่ได้อยู่ที่ตัวรถเว้ยมันอยู่ที่ตัวเครื่องตัวรถจะเป็นยังไงช่างมันเครื่องต้องแรงไว้ก่อน
เมื่อพูดถึงแอปนี้สี่สามเก้าเก้าแอปสีเขียวคนที่ไม่รู้
เอ้ยมันก็แอปปกติดีนี่
คนที่รู้ <laughs> สมัยก่อนได้ทำให้ฉันรวยได้เลยนะเพื่อนจากที่เคยไปอยู่เพชรเดียวก็กลายเป็นเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าสิบเก้าเพชรเลย
ใครเคยใช้แอปนี้บ้างครับเป็นแอปที่เทพมากๆ
คุณเคยเห็นภาพทุ่งหญ้าใน Windows ไหมครับนี่คือภาพล่าสุดในตอนนี้
เฮ้ยหวัดดีทุกคนมาสูบซากับไอ้บัวหน้ามันได้จริงๆว่ะชายคนนี้
คุณเข้าไปในห้องน้ำโรงเรียน
เฮ้ยจะได้ขี้แล้วเว้ย
ไม่มีที่ฉีดตูด
อืม
ไม่เป็นไรหรอกมั้งคุณลืมหยิบทิชชู่มา คุณคือโจรที่มาบุกบ้านเพื่อขโมยของในตอนกลางคืน
ฮ่าฮ่ามึงเสร็จกูแน่กูจะขโมยให้หมดเลย
แต่จู่ๆคุณก็ได้ยินเสียงควายทั้งที่หลังบ้านนั้นไม่มีควายเลยสักตัวชิบหายละเสียงควายมันมาจากไหนวะเนี่ยเมื่อคุณอยากจะไปเที่ยวทุกที่โดยที่ไม่ต้องเสียเงินขึ้นเครื่องบินต้องใช้แอปนี้เลยครับ
Google Map ยังไงล่ะแอปฟรีดูฟรีสถานที่แบบคมชัด สอง เค ว่าไม่ใช่ สอง เค เจ็ดสิบ พี มันจะถึงไหมนั่น
นักวิทยาศาสตร์กำลังอธิบายว่าการนอนดึกไม่ดีต่อสุขภาพผมที่กำลังดูเขาอธิบายตอนตีสี่
กูนี่ตาแข็งมาเลยเปิดเทอมแม่ซื้อกระเป๋าใหม่ให้
โหกระเป๋าใหญ่ขนาดนี้
ใส่ของทีไม่ล้มหัวทิ่มเลยเหรอลูกลายคิตตี้ด้วยนั่นน่ะ
เมื่อคุณคิดว่าตัวเองนั่งเรียนในห้องไปแล้วสี่ชั่วโมงแต่ที่จริงแล้วมันผ่านไปแค่แปดนาที
ได้โปรดพระเจ้าเอากูออกไปจากวงเวียนเวลานี้ทีเวลามันจะผ่านไปช้าเหลือเกิน
เฮ้ยเพื่อนทำไมนายมีเงินเยอะจังวะ
ก็กูเป็นเพื่อนมิสเตอร์บีทยังไงล่ะเพื่อน
ใครที่เคยดูมิสเตอร์บีทนะครับมิสเตอร์บีทเป็นคนที่ทำคอนเทนต์แจกเงินนะครับและเขารวยมากๆด้วย
ฮะโนเกียที่ว่าแข็งแกร่งเหรอไร้สาระว่ะ ตำนานได้ถูกทำลาย
เมื่อคุณเอาเตียงใน Minecraft ไปถล่ม Ender Dragon มากเกินไป
ได้เวลาที่กูจะแก้แค้นพวกมึงทุกตัวแล้วล่ะชอบเอาพวกกูไปงัดหน้ามังกรมากใช่ไหมวันนี้แหละกูจะงัดหน้ามึงคืนชิบหายแล้วกู
นี่คือหมาน้อยน่ารักโปรแกรมแปลงเป็นอนิเมะ
นี่มึงตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
รู้หรือไม่โปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกเป็นผู้หญิง
มีหน้าล่ะภาษาคอมพิวเตอร์ถึงเข้าใจยากเออใช่จริงด้วยเพื่อนภาษาคอมพิวเตอร์เข้าใจยากจริงๆเพราะมันเขียนขึ้นครั้งแรกโดยผู้หญิงนี่เอง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไปมนุษย์แม่งก็แค่วันวันหนึ่งที่น่าเบื่อเหมือนกับวันอื่นๆนั่นแหละแมลงชีปะขาว
ทุกความทรงจำที่มันจะหายไปตามกาลเวลาเหมือนน้ำตากลางสายฝนหนึ่งวันของพวกแกเท่ากับหนึ่งชีวิตของฉัน
แมลงชีปะขาวสามารถอยู่ได้หนึ่งวันหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะทุกคนนะเมื่อถึงวันเกิดผมแล้วเป่าเค้กเพื่อทุกคน
เอ้ยเค้กเลอะมือว่ะเอาไปแกล้งเจ้าของวันเกิดดีกว่า
สภาพของผมหลังจากนั้น
กูกลายเป็นมนุษย์ครีมเค้กเลยมึงบอกจะป้ายนิดเดียวแต่มึงป้ายทั้งก้อนเลยนะ
เมื่อคุณทำงานกลุ่มช่วยงานในกลุ่ม
อืมได้เวลาช่วยงานกลุ่มแล้ว
หัวหน้ากลุ่มไม่ให้คุณทำงาน
เอ้าเฮ้ย
แล้วหัวหน้ากลุ่มก็บอกว่าคุณไม่ช่วยทำงานในกลุ่มเลย นักข้ามเวลาขยับเก้าอี้สองเซนติเมตรเส้นเวลาที่เปลี่ยนไป
โอ้ว้าวลุงคนขับแท็กซี่ทำไมหน้าเหมือนคนนั้นจังเลยอ่ะกูอยากจะไปอยู่ไทม์ไลน์นี้จังใครจะไปกับผมบ้างครับอย่าลืมเม้นคำว่าหนึ่งห้านะครับ
เมื่อตัวร้ายรอพระเอกแปลงร่างตัวร้าย
เอ้ยกูต้องนอนรอมึงแล้วใช่ไหมเนี่ยพวกมึงนี่ก็ลีลาจังเลยจะแปลงร่างก็แปลงร่างไปดิ
ใช่ฮะในการ์ตูนบางเรื่องพระเอกแปลงร่างทีเกือบจะครึ่งชั่วโมงเลย
ถ้าผมเป็นตัวร้ายนะพระเอกแปลงร่างยังไม่เสร็จผมวิ่งไปใส่เลยใส่ก่อนได้เปรียบ
งานที่คุณครูสั่ง
โอ้โหมหาศาล
คะแนนที่ครูให้
นี่เอาไปแค่นี้นะครูให้แค่นี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะ
ไม่ครูผมทำรายงานมาสิบเล่มให้คะแนนแค่สิบนี่มันรังแกกันชัด
ยากุซ่าหรือจะสู้ยากูหมดอ่ะ
ๆผมรับรองได้ว่าผมจะไม่ใกล้ลุงคนนี้เด็ดขาด
เมื่อคุณเจอเพื่อนในเกมแล้วเล่นด้วยกันจนถึงเวลาที่ต้องจากกัน
ฉันจะจดจำนายฉันจะไม่ลืมนายเพื่อนความทรงจำที่ดีฉันจะจดจำมันไว้อ่าพรุ่งนี้มีสอบนี่หวะสุดท้ายก็ลืมครับหนังเรื่องอิด
จบภายในสองวินาที
เรือสวยดีนี่อยากได้คืนไหม
ไม่ครับเดี๋ยวผมให้พี่พับใหม่ก็ได้ จบกันเพนนี่ไว้กูไม่ได้หลอกกินเด็กซะละ
หนุ่มฟลอริดาบุกเข้าบ้านเพื่อโกนหัวแมวแล้วก็ออกไปโดยที่ไม่ได้ขโมยอะไรเลยหนุ่มฟลอริดาคนนั้น
เป้าหมายของฉันมันอยู่เหนือความเข้าใจของนายนายไม่เข้าใจหรอกว่าสิ่งที่ฉันทำไปมันคืออะไรอะ
แล้วมันคืออะไรอะเพื่อน
มันไปขโมยกินปลาทูของยายจวนไงล่ะ
อ่าเผื่อใครไม่เข้าใจผมจะให้ดูคลิปนี้นะครับ
ไหนแกช่วยบอกฉันสิว่าทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่แมวเป้า
ก่อนฉันคิดว่าซอยนี้
แกคิดว่าซอยนี้มันทำไม
<laughs>
แกจะอะไรก็ได้กับซอยนี้อย่างนั้นเหรออืม มีกินปลาทูของยายจวนด้วยดีนะ
ฉันฉันฉันคิดว่าซอยนี้ไม่ได้เป็นของใครสักอีก
ไม่ได้เป็นของใครซะอีกอย่างนั้นเหรอนี่แกล้อกันเล่นใช่ไหมเพราะบ้านยายจวนมีปลาทูเข่งละร้อยตัวอุ้มอุ้มนั่นมันของฉัน
ก็ก็ฉันเห็นมันวางไว้แล้วฉันคิดว่ามันไม่ได้เป็นของใครฉันเสียใจ
ก็ตามนั้นเลยครับ
เมื่อผมกับเพื่อนเล่นเกมแล้วเปิดไมค์คุยกัน
โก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 กระตุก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 ไก่กันทั้งทีมเลยครับ
นี่คือผู้ชายที่ฉันชอบโอ้ยหล่อจังเลยอ่ะผู้ชายที่ชอบฉันเฮ้ยหน้าตาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนกูไปชอบมึงตอนไหนแล้วทำไมมึงต้องเปรียบเทียบเรื่องหน้าตาด้วยมาอยู่ที่นิสัยใจคอเว้ย
สิ่งที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
แทบจะเหมือนกันเลยนะเนี่ยและมีอีกอย่างที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนั่นก็คือ
ระบบการศึกษาไทย
เฮ้ยที่รักฉันอยากกินทุเรียนอ่ะ
อ๋อโอเคได้เลยทุเรียนที่ผมจะเอามาให้เมียกินนี่ไงที่รักทุเรียนทิพย์
ที่รักเคยเห็นพระอินทร์ป่ะ
ชิมหายแล้วกูไม่น่ารอดแน่นอน
แค่บอกว่าถ้วยละสามสิบผมก็เข้าใจแล้วป้า
ไม่ต้องติดราคาใส่ถ้วยมาแบบนี้ก็ได้ป้าไม่รู้กลัวหนูไม่รู้ราคานี่นะ
พ่อค้าแม่ค้าที่กำลังศึกษาแผนการตลาดและหาสาเหตุว่าทำไมลูกค้าถึงไม่ซื้อสินค้าของคุณทางฝั่งลูกค้า
กูแค่ไม่มีตังค์แล้วกูกำลังจะอดตายไม่ใช่ว่าพวกกูไม่อยากจะซื้อของมึงนะแต่กูไม่มีตังค์ภาพแมวอ้วนไอ้ที่อยู่ในรูปนั้นเป็นใครวะก็นายไงเจอรี่นี่กูจริงๆเหรอทำไมกูบวมยังวะ
ป้าครับผมเป็นผู้บ่าวเกาหลีมานานแล้วอ่ะผมอยากเป็นผู้บ่าวไทยบ้านอ่ะ
ได้เลยหลานรักนี่ทรงนี้เหมาะไหมอุ้ยเหมาะขนาดครับป้าได้เวลาแล้วกูจะได้เป็นผู้บ่าวซ้ำหน่อยเต็มโตแล้ว
จากการสำรวจพบว่านักเรียนกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชอบฟังเพลงขณะทำการบ้าน
เออใช่ผมก็ชอบฟังเพลงตอนทำการบ้านเหมือนกันแล้วทุกคนล่ะครับชอบฟังเพลงตอนทำการบ้านหรือเปล่าคอมเมนต์ทีนะครับหรือว่าไปทำการบ้านเลย
ครูอธิบายเรื่องที่เรียน
เฮ้ยง่วงว่ะ
ครูสั่งการบ้าน
โอ้ยนอนหลับไปเลยดีกว่า
ครูเล่าเรื่องประสบการณ์ในวัยเด็ก
พวกผมจะตั้งใจฟังในทันทีผมอยากรู้ว่าวัยเด็กของครูนั้นผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้าง
เอามองหรอก น่ารักขนาดนี้บัตรประชาชนใช้นางสาวหรือว่านางฟ้ากันแน่ครับเนี่ย
ใช้เด็กหญิงค่ะ
เปิดประตูเดี๋ยวนี้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ล้อมบ้านของแกไปหมดแล้วจะออกมาดีๆหรือจะออกมาด้วยน้ำตา
ทักผิดชีวิตเปลี่ยนกันเลยทีเดียวครับ
ดิเฟรนคุณแพ้แล้ว
เอ้ยกูเล่นเกมแพ้ได้ไงวะเนี่ยมึงไม่ต้องสืบหรอกกูอยู่ตรงหน้ามึงเนี่ยเวลามึงเรียกกูจะไม่มาหรอกแต่เวลาไหนที่มึงไม่ว่างกูจะโผล่มาให้มึงเห็นทันที
แมวเป็นสัตว์ที่ทำตัวขวางโลกวางเลโก้คลิปตัวไหนไว้ดีกว่าซูเปอร์แมนตื่นแล้วโอ้ยสวัสดีตอนเช้าแสนสดใส
โอ้ยใครมาวางเลโก้ไว้ตรงนี้เนี่ย
แม้แต่ซูเปอร์แมนที่แข็งแกร่งยังแพ้กับเลโก้เลยครับใครสักคนบอกมนุษย์ล่องหนไม่มีจริงหรอกนะตากล้องในคลิปแกล้งคน
ใครบอกว่ากูไม่มีจริงวะขนาดกูถ่ายคลิปใกล้ๆหน้ามันมันจะไม่รู้เลยว่ากูถ่ายคลิปมันอยู่
วันนี้เรามากินเนื้อสเต๊ะแซ่บๆกันดีกว่านะครับแมวของคุณที่อยู่แถวนั้น
อืมสักชิ้นจะเป็นอะไรไปมนุษย์มึงบอกว่าสักชิ้นแต่มึงดึงไปทั้งถาดแล้วก็ล่วงไปหมดถาดแล้วกูก็ไม่ได้กิน
ผมที่รอฟิลเตอร์ ไอ จี โหลด
เมื่อไหร่มันจะโหลดเสร็จวะกูรอตั้งนานแล้วกูจะเป็นผู้บ่าวเกาหลี
ซื้อเครื่อง PlayStation มาเล่นเปิดเครื่องแล้วดึงสายออก
มึงยืดขนาดนี้สายอย่างตึงเลยนี่ว่าเครื่องเกมสำหรับครอบครัวจริงป่ะเนี่ย
ของเล่น Avenger
เดี๋ยวนะ Avenger มันมีแบทแมนด้วยเหรอวะนี่กูดูหนังในจักรวาลไหนกันแน่วะเนี่ยจักรวาลคู่ขนานหรือเปล่าวะ
เมื่อโรนัลโดและเมสซี่มาเที่ยวที่ไทยเฮ้ยเพื่อนมึงเดินก่อนเลยเพื่อนกูเดินแล้วเออกูไม่รู้จริงว่าจะเดินไปไหนอะ
มานั่งเล่นหมากฮอตกันเนี่ยนะเฮ้ยมึงไปเล่นรถไฟเหาะกับกูเปล่าร
ถไฟเหาะที่ว่า
โอ้ my god รถไฟเหาะอะไรมันจะตีลังกาเยอะขนาดนั้นวะใครเป็นคนออกแบบวะเนี่ยกูเอง
ระวังโมอายอะ โมไออาจจะแทรกซึมในโรงเรียนของคุณก็ได้นะเมื่อคุณเจอป้ายที่ถูกใจหน้าเซเว่น
กูขอละกันนะกูไปละเดี๋ยวกลับมาก่อนมึงจะเอาป้ายกูไปไม่ได้
ภาพในโทรศัพท์ของคนอื่นโอ้โหสวีทหวานเป็นคู่รักภาพในโทรศัพท์ของผม
กูมีแต่การบ้านเพื่อนถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำทีหลังภาพมันก็เลยเต็มแบบนี้เนี่ยแหละ
ใครเคยทำบ้างฮะคอมเมนต์ทีนะฮะส้วมในโรงเรียนที่เข้าโครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่งจริงๆฮะอีกห้องนึงก็ครึ่งนึงอีกห้องนึงก็ครึ่งนึงนี่มึงจะแบ่งครึ่งกันแบบนี้ไม่ได้นะ
เมื่อคุณถึงนรกแล้วกำลังมองหาเพื่อนตัวเอง
เอ้ยเพื่อนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ข้างหน้ากูหรือเปล่ากูมานรกตามมึงแล้วนะ
มีแต่เพื่อนสนิทกันเท่านั้นที่รู้ฮะว่าจะต้องมาลงนรกด้วยกันเฮ้ยทำไมเงียบล่ะ
เออมีแฟนแล้วค่ะไม่อยากทำให้แฟนเสียใจอย่าทักมาอีกนะคะ
อ๋อครับ
หยอกหยอก
เอาเอาดีๆดิ
เมื่อกี้แค่ให้แฟนดูค่ะมามามาคุยได้คุยได้
What the hell ดูชมีแบบนี้ด้วยเหรอนี่คือรถบรรทุกที่จะมาส่งโล่ทองให้ Easy Boy
นี่ไงเขาไม่ได้เรียกว่ารถบรรทุก
เขาเรียกว่ารถบรรทุก โล่ทองผมต้องใหญ่มากๆแน่เลยเจนอสและไซตามะในโลกคู่ขนาน
ไม่ใช่เพื่อนนี่มันฉบับ Netflix ซีรีส์ต่างหาก
เมื่อคุณเจอจุดที่นอนสบายแล้วแต่ลืมปิดไฟเฮ้ยนี่กูต้องลุกขึ้นไปอีกใช่ไหมเนี่ยกูใช้เวลาสองชั่วโมงเพื่อพลิกตัวไปตัวมาหาจุดที่กูนอนสบายแต่กูลืมปิดไฟเนี่ยนะ
โอ้ว้าวลูกคุณเนี่ยหน้าตาเหมือนพ่อมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะหน้าตาเหมือนพ่อเลย
โอ้เหมือนขนาดนั้นเลยเหรอหมอหน้าตากูกลายเป็นคลื่นอัลตราซาวด์เลย
รับวาดภาพราคาถูกครับจากภาพ The Rock แบบนี้กลายเป็นแบบนี้
กูว่ามึงวาดผิดคนแล้วเหรอเพื่อน
คุณทันชัยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับหมอ
ผลตรวจคุณออกแล้วนะครับมีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย
เอาข่าวร้ายก่อนก็ได้ครับหมอ
ข่าวร้ายคุณเป็นเนื้องอกในสมองครับต่อจากนี้ใช้เวลาให้มีค่านะครับ
แล้วข่าวดีล่ะครับ
สิ้นเดือนนี้หมอจะแต่งงานครับ
นี่มันเป็นข่าวดีของกูหรือข่าวดีของหมอกันแน่วะเนี่ย
วันนี้ดาวอังคารเข้าใกล้โลกสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าก
ล้องดูดาวกูใช้ไม่ได้เพราะว่าเมฆมันบังมิดเลย
โอ้ที่รักดูนี่สิลูกของเรายิ้มได้น่ารักมากเลยอะภาพในอัลตราซาวด์ อืมกูยิ้มจริงๆแหละแต่กูยิ้มในรูปแบบอื่นต่างหากถ้ากูออกไปได้รับรองได้ว่ากูจะไปเซ็ตยอมแน่วันนี้ฝนตกผมที่เหนื่อยมาทั้งวันอยากจะนอนชิวๆกบและเขียดที่อยู่แถวนั้น
อบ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 พวกกูร้องรำทำเพลงกันอยู่เพื่อนโอเคได้เวลาเทศกาลปิ้งกบ
ผมไม่จ่ายค่าไฟมาสามเดือนแล้วเขาจะมาตัดหม้อสิ่งที่ผมเขียนไว้
ข้าวกำลังเกี่ยวครับเดี๋ยวไปจ่ายอย่าเพิ่งถอดนะครับขอบคุณนะครับ
ก็เขากำลังเกี่ยวข้าวอ่ะเขาไม่มีเวลาไปจ่ายค่าไฟจริงๆอ่ะ
โอ้ว้าวนั่นมันแจ็คสันหวังนี่หว่า
อันนี้ไม่ใช่แจ็คสันหวังอันนี้แจ็คสิ้นหวังคุณตายแล้วไปนรกหรือว่าสวรรค์ผมตายแล้ว respawn เราไม่เหมือนกันนะสตีฟใน มายคราฟ ได้กล่าวไว้ชาวบ้านได้ช่วยกันประคองพระภิกษุหลังจากได้ต่อสู้กับพญานาคแต่สู้ไม่ได้เพราะพรรษาไม่ถึง
โอ้พญานาคจริงๆฮะพญานาคสองตัว
ทำเอาพระภิกษุนอนหลับกันเลยทีเดียวครับสิ้นปีของคนอื่นไปเที่ยวกับแฟนดูพลุวันปีใหม่สิ้นปีของผม
มาเด้อเดี๋ยวย่างให้เอามาเอามามาเนี่ยเดี๋ยวย่างเดี๋ยวซอยให้เลยนะ
รับบทเป็นเชฟในครอบครัวไปทงไปเที่ยวอะไรไร้สาระกินย่างหมูดีกว่าพิซซ่า and cookie กลายเป็นพิซซ่าหน้าคุกกี้คนอิตาลีกำหมัดกับซิ่งนี่ณดาวอังคาร
อืมกูไม่ให้มึงเห็นบ้านกูหรอกนี่มึงส่องกระจกไปเพื่อน
และนี่ก็อาจเป็นสาเหตุที่ดาวอังคารนั้นไม่ค้นพบสิ่งมีชีวิตสักทีครับ
เพราะว่าเอเลี่ยนสองตัวเนี่ยมันเอากระจกมาบังกล้องอยู่ยังไงล่ะ
เมื่อคุณตุยในเกมแล้วเกิดใหม่ในเกมแล้วไปดูศพตัวเองที่ตุยก่อนหน้านี้โอ้โหนี่เป็นกูจริงๆเหรอเนี่ยทำไมกูตุยได้อุบาทขนาดนี้ <laughs> นี่มันไม่ใช่ท่อฮะเขาเรียกว่าท่อเพราะว่ามันเล็กมากๆเลยนี่มันท่อปลอมด้วยนะเนี่ยมอเตอร์ไซค์ถูกประดิษฐ์ขึ้นในปี หนึ่งแปดแปดห้า ผู้คนในปี หนึ่งแปดแปดสี่
เอ็นไปเลยแปดคูณร้อยไปเลยขี่เสือชีต้าแทนมอเตอร์ไซค์อ่ะ
นี่คือที่นอนสำหรับคนชอบแมวผ้าปูที่นอนก็แมวหมอนก็แมว
แล้วผมก็มีแมวแมวอ้วนๆ
บวมครับไม่ได้โม้เพราะว่าผมอ้วน
ให้เพื่อนมึงใส่รองเท้ารุ่นอะไรวะรุ่นไบเพื่อนเขามีแต่ไนกี้อันนี้มึงรุ่นไบมึงมาจากไหนเนี่ย
อย่าตัดสินใครที่รอยสักอ่ะโอ่งที่บ้านผมลายมังกรอ่ะไม่เคยทำร้ายใครนะ
เออใช่มันก็พูดถูกของมันนี่หว่าแต่หน้าสปอนบ๊อบนี่มึงไม่น่าไว้วางใจมากเลยนะเนี่ย
สุดสาครขี่ม้านิลมังกรแต่ใน Minecraft creeper กูขี่ผึ้ง
กูบอกเลยกูจะลอยไปซัดหน้ามึงถ้าผมเจอแบบนี้นะกูวิ่งอ่ะกูไม่อยู่แล้ว
แมวแถวบ้านยายจวน
อืมโอ้โหแมวตัวนี้มันแจ็คพอตเลยนะเนี่ยไส้กรอกยายจวนหมดแผงแน่นอน
Facebook ประกาศเราจะย้ายจิตใต้สำนึกของคนที่กำลังจะตุยเข้าไปใน multiverse ความรู้สึกของยมบาล
นี่มึงมึงล้อเล่นกับกูอยู่ใช่ไหมเนี่ยถ้ามึงย้ายไปได้นะพวกกูตกงานกระนาวแน่นอน
ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจบกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย